ไปเก็บหมากแอปเปิลกันค่ะทุกคนจ้าสวัสดีค่ะทุกคนจ้ะมื้อนี้นางฟ้าไปเก็บผลไม้คือเก่านะคะอ้ายบ่อยู่อ้ายถิ่มไว้ผู้เดียวนะจ๊ะนั่นก็เลยจะออกไปเลาะค่ะทุกคนเบิ่งแต่โทรทัศน์ไหลมันก็ปวดตานะจ๊ะเนาะน่าเบื่อน่าเซ็งอยู่บ้าน ไปกันค่ะ มาถึงต้นแล้วค่ะทุกคนโลนเบิดแล้วจ้ะโลนเบิดต้นแล้ว เออนะมันโลนหรือมันคนเขาเจ้าเก็บไปแล้วนะคะ <laughs> แต่ก็ยังเยอะอยู่นะคะ ยังเยอะอยู่แต่ว่าก็เกือบหมดต้นเลยจ้าเกือบหมดเลยนะคะ ทุกคนดูสิอืมเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่ ตอนนางมาเก็บตอนนั้นยังไม่ได้มีตรงนี้นะคะโอ้ดูค่ะทุกคน เก็บจะเก็บไม่รีรอนะจ๊ะอือหือคุณนะคะ ลูกใหญ่มาก เก็บค่ะ เก็บเข้าถุงเข้ากระเป๋าก่อนดูค่ะทุกคนสิมีตะนางกินมั้งจ้าต้นนี้โอ้ยว่าสิเก็บเอาเป็นพวง นี่จ้า เก็บเอาค่ะ โอ้ยมันหลวง โอ้เพิ่งมันแมงเนาะค่ะเนาะ อันใดเน่าก็บ่เอานะคะ ดูเหมือนว่าจะมี น่าจะเป็นมีคนเก็บไปเนาะถึงมันหลวงหรือเปล่าบ่แน่ใจนะคะ อืมค่ะทุกคนลูกใหญ่มาก เอ้าหลุดมือแต่หมากใหญ่ๆนะคะเสียบเสียบเลยค่ะทุกคนนั่งกำลังกาตุ่นมันอยู่ไม่รู้ว่าจะได้ไม่รู้ว่าจะติดบอนะคะก็หมากดิบๆน้ำจ้ะเนี่ยอือหือดีนะคะเนี่ยโชคดีมากเลยมันเยอะจนเลือกไม่ถูกนะคะดูลูกนี้ค่ะทุกคนใหญ่มาก มันใหญ่มาก อืมเอาพวงนั่น คืองามแท้อีหล่ะบุค่ะทุกคน ดูพวงนี้โอ้โหงามมาก งามมากจ้ะเข้ากระเป๋าก่อนนะคะ โอ้ยเก็บค่ะทุกคน อืม หมากน้อยหมากใหญ่ก็เอา เอาหมดซุหมากจ้ะ อืม ดูค่ะทุกคน สวยงามมาก เก็บแบบลายตากะอย่าว่านางเด้อจ้าเด้อ เพราะว่า ตามองไปเห็นหมากใหญ่ๆ มือหนึ่งถือกล่องนะคะ ตามองไปเห็นหมากโตๆอย่างเงี้ย ก็อยากจะดึงเอานะคะ แต่ก็ไม่อยากให้กิ่งเขาหัก นะ เอาหมากอันนี้น้ำจ้ะ สวยงาม โอ้ย อันนี้แม่ สะอ่อนเนาะค่ะเนาะ นางสิมาเอาอีกอยู่ โอ้ เบิ่งค่ะทุกคน กิ่งหัก นางว่ามีคนมาเก็บเอาอยู่ดอก เพราะฉะนั้น บ่เหลือแค่นี้นะคะ นางว่า แต่ว่าสิมีคนมาเก็บเอาอยู่ เพราะว่าบ่เห็นมันร่วงไหมคะ ที่แม่น มันได้หมากต่ำๆบ่เอา ยื้ออยากได้สูงๆ มันดกดกค่ะทุกคน นางต้องใส่สองมือกอง นางบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะจ๊ะ ต่ำๆบ่เอา ไปหาเอาแต่หมากสูงๆ คนนะคะ หาเก็บหมากใหญ่ๆจ้ะ สะออนเด้เนาะค่ะเนาะ คุณนะ โอ้ยนั่นมันร่วง คุณนะคะทุกคน นั่งเกี่ยวงานนั่น อืม ดูค่ะ ดูค่ะทุกคน โตมาก สวยงาม โอ้ มีคนเก็บจ้ะต้นนี่ ปุ่นเด้ บ่ บ่ นาง หมาย นั่งหมายถึงว่าต่างชาตินะ ต่างชาติไม่มีใครเก็บ มีแต่นางเก็บ นะคะ มันสุกแล้วเด้นี่ ป๊าด เบิ่งหมากนี่ เบลอ ลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วอีกนะ ลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วจ้ะทุกคน มึงดูล่ะลูกบักใหญ่นึง เทียบ ลูกน้อยๆเขา เบิ่งจ้ะ นี่ นี่ลูกน้อยๆเขา ซ้ำนั่นนะ นี่ใหญ่มาก เดี๋ยวค่ะทุกคน แพนกล้อง ก็อยากได้แตะหมาก งามๆอยู่ข้างบน โอ้ หนูจะเอายังไง โอ้ นั่นจ้ะ ได้มาแล้ว จริงเอาอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ นะคะ สวยงาม ไปอ้อมต้นออกข้างนั่นกัน อุ้ยตำๆกับงามเลยค่ะทุกคนย่านย่านน้องหมาเหี่ยวใส่ นี่ค่ะทุกคน บอกว่าอร่อยมากนะคะต้นนี้ สวนหนูเอง <laughs> ขี้ตู บ่แม่นของหนูดอกจ้า บ่แม่นโอ้ยเฮียเสียดายแท้ หมากแอปเปิลดีๆเขาเจ้าบ่เก็บไปหมดแล้วนะคะมีแต่ซุ้มนี่แหละจ้าเขาเจ้าบ่กิน ฝรั่งเพิ่นบ่เก็บ คือ พี่คนนั้น ฝรั่งคนนั้นว่าสิแม่มีแต่สิมีแต่นางแหละนะเก็บ ต้นนี้นะจ๊ะ มันก็ยังเยอะอยู่นะคะ ถึงว่า มันก็ยัง โอ้ผุนจ้าตานาง เก็บโอ้ ดูกิ่งนี้ค่ะทุกคน โอ้ my god ดูสิ ใหญ่มาก มีคนไทยกล้อง จับกล้องให้ดีนะจ๊ะเนาะ นะคะ ดูกิ่งนี้ค่ะทุกคน ในช่วงนี้ โอ้ ไปนะคะ งามมากเลยค่ะ ตัวเก่งเนี่ย อืม นะคะ ไม่มีใครกินแล้วนางว่านะต้นเนี่ย เบิ่งเบิ่งกิ่งนี่ทุกคนดกคักดกแน่ มันก็อยู่สูงอยู่เด้ นี่ค่ะ งามเนาะ เอาอยู่จ้าต้นนี้ คิดว่าน้องหมาเหี่ยวบ่ถึงดอกนะคะเนาะ คันเหี่ยวก็จะเหี่ยว เขาก็จะดมกินกัน ตอนอยากจะแมงนางว่าเนาะ นี่ค่ะ กิ่งนี่สูงอยู่นะคะ อีกกิ่งหนึ่งเต็มต่ำสะอ่อนสะอ่อนค่ะทุกคน กิ่งนี่ต่ำดูค่ะทุกคน สะอ่อนค่ะ ค่ะทุกคน เก็บเอาใต้ข้างล่างกันเลย เดี๋ยวอันกิ่งนี่นั่งจะเก็บเอานะคะ อาจจะบ่ได้ถ่ายคลิปนะ ว่ามันอยู่สูงจ้านั่งต้องกองงามันเอาหมากนี่สุก อันนี้ก็บ่เอาเนาะ มันแมง มันแมงหลายอยู่จ้ะ อันนี้มันกัดยังหมากน้อยอยู่นะคะ เก็บแต่หมากใหญ่ๆค่ะ อันนี้เขียวอยู่ บื้อตะมองเอาค่ะทุกคนจ้ะ พูดนะ เบิ่งกิ่งนี่ อันนี้ก็แซ่บนะคะ มันยังไม่สุกแต่ว่ามันยัง มันก็กินส้มแซ่บนะคะ ทุกคนตัวนี้ นี่งามมาก ฝรั่งบ่กิน นางว่ามันเป็นน้ำมันส้มเขาเจ้าเลยบ่กินนะคะเบิ่งโอ้โตมากเลย สวยงาม เขาเจ้าพาน้องหมาแล่นอ้อมสวนอยู่เอ้ย งามเนาะค่ะเนาะ เสร็จนางแล้วต้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหมากงามๆตึงๆนะคะ นี่นี่นี่จ้าโอ้ย ดูสิงามมาก โตมากหาเก็บหมากตรงหมากนี่ฮัลโหล
Come on. Oh, dear.
ไอ้ยะโอ้
Come on, T. This way.
โอเค
Come on.
น้องหมา ไปแล้ว
Mark. Yeah. Did it.
Come on. Let's go.
เขาเจ้าเอิ้นน้องหมาน้องหมาบ่ยอมไปค่ะทุกคน แล่นำก้น แล่นำก้นเอานะคะ
Sparks.
ผู้บ่าว ผู้บ่าวทุกคนนั่งว่ามัน อัน ดูมัน อาจจะร่วง อาจจะร่วงไปเยอะนะคะโลนใต้ต้นนี่ก็เต็มเลยแล้วก็ อัน ก็ยังเก็บบ่หมดอยู่นะจ๊ะ โอ้กิ่งนี่คืองามแท้ค่ะทุกคนดูสิ สวยงามมากเลย อืมงามๆค่ะทุกคน งามมาก เอากำเอาอีละ บอกเจ้าของ จะเอาได้สาวเอา มันจะเอ้ยงามมากเลย ตัวพาน้องหมาแล่นย่างอ้อมสวน โอ้ย กิ่งหัก ขอโทษค่ะ ดูกิ่งนั้นค่ะทุกคน ตั้งแต่นังซี่เอาถึง นั่งต้องแบบว่า ยื้อเอานะคะ ต้องขยงเอาจ้ะ ได้มาแล้ว ลูกใหญ่มาก หาเก็บตะลูกใหญ่ๆนะคะทุกคน ไปพอละ ได้หลายแล้วไหมจ้ะ งามมากเลย เออ เกาะหัว หมากนี่เกาะ ใบมันเกาะหัว ดกดกค่ะทุกคนจ้าเบิ้งให้เบิ้งต้น ดกมาก มันก็ยังดกนะคะ ทุกคนมันคือข้างล่างว่ามีไผเก็บเอานางว่านะ ข้างบนนี่สงสัยมีคนเก็บไปหลายแล้วแหละ แต่นั่นก็ว่ามันอาจจะร่วงหรือเปล่าแต่ว่ากับมีบ้างนะคะ ที่มันร่วง ที่มันเป็นแมงเนาะ แล้วก็ก็ยังดกอยู่นะคะ เหมือนลูกใต้ใบเลยนะ นี่ ดกมากค่ะทุกคน ยังมีดกให้เห็นนะ นี่จ้า เห็นไหมคะทุกคน ยังเยอะอยู่นะ โอ้ใบเกาะหัว ไปค่ะทุกคนพอแล้ว เดี๋ยวเก็บเก็บอีกจักหมากเอามาชิมกันนะ ว่าได้ชิมอยู่จ้า เอางานนี้กัน พากลับบ้านจ้ะฝนที่ตกห้ำ มาโดนแล้ว ฝนเด้ โอ้ยเนาะจ้าพนะสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ เอาลืมเก็บให้เบิง มืออยู่หม่องนึงตาอยู่หม่องนึงนะคะกล้องนั้นก็ได้ สาวหาเก็บหมากใหญ่ๆจ้า หมดหรือยังลูกใหญ่ๆ นะคะทุกคนโอ้ยสะออนคัก นี่สิมีตานางเก็บอีหลีเด้อเนี่ยแล้วกันก็มีอาจจะมีพี่คนไทยเก็บอยู่บ้างเนาะ อาจจะมีอยู่ นะคะ เก็บพวงนี่ก็ไปแล้วค่ะทุกคนเก็บเอาพวงนี่กับเมียบ้านแหละ หนูย่านโอ้ย <laughs> ย่านฝนตกห้ำจ้ะ ฝนที่ตกห้ำอีหลี ฝนจะตกห้ำหัว ไปค่ะทุกคนจ้ะพอละ จ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้ไปตำกระแซบด้วยค่ะเนี่ย หมากแดงๆเนี่ย ตะกี้ปีกายนี่กระดกปีนี้ก็ยังดกนะดกมากเลย เยอะมากเลยค่ะ ลูกโตมากค่ะทุกคนเช็ดเอา <laughs> เช็ดเช็ดแล้วก็กินนะจ๊ะ อืม แซ่บค่ะทุกคนแซ่บแซ่บ มันหวาน หวานอมเปรี้ยว อืม อืม แซ่บ กลับแล้วค่ะทุกคนจ้าฝนที่ตกค่ะหัว <laughs> อืม แซ่บ อร่อยมาก มันอมเปรี้ยว มันหวานเราจะมันเริ่มจะหวานละ แต่ว่าก็บ่ได้หวานคักนะ